ปู่ออกมาพอดีครับ FC ครับผม
โอ้ยคุณพ่อไสวเนี่ย เจ้าไปดังอยู่โพนพิสัยพุ่นเด้อ
<laughs> ครับผม
เออ อัน สองยายหั่นรถโทรมาอันตลาดนัดมื้อวันพุธหั่นน่ะ
โอ้ ครับผม
อันเพิ่นสงสัยเพิ่นสิอยู่บ้านนอก เพิ่นเข้าไปในอำเภอ ว่าซั่น เข้าไป เพิ่นขี่ซาเล้งไปอันสิประมาณนั้น สี่คนทั้งผู้ขับนั่นน่ะ
ปาดตัว
บาดนี้เพิ่นเลยเข้าไป ยายสองยายรถอันส่วนอันยายหนึ่งแบบว่าอันซุมถืกลอตเตอรี่น่ะ
โอ้โห ยายถืกลอตเตอรี่นำกันสองคนบ่ปู่
อีมีบ่ซั่น มึงสิซื้อเลขอันปู่เม็ดเดียวอยู่บ่ล่ะ บ่ซั่น ตัวใดล่ะบ่ซั่น เอ้า พ่อไสวเราก็ยังว่าอัน 9538 นั่นเด้
เออ
อันเลขตัวมันบ่เข้าบัดนี้เฮาแก้มือตัวนี้ล่ะบ่ซั่น
เออ
บัดนี้ส่วนกันเรียบร้อยแล้ว อันยายอันบุญก็บ่อยากซื้อเด้
ครับ
บัดนี้มันเคยมานำกัน มึงนี่ตอนคุ้มกูซื้อน่ะ บัดกูคุ้มมึงซื้อบ่ซั่น
เออ
เพิ่นก็เลยไปซื้อเลขลาววันที่ 21 วันพุธน่ะ
ครับ
935
โอ้
กับอัน 93 กับ 95
โอ้
พ่อไสวเลขลาวมันออกมื้อใด เอาอันมื้อวันพุธน่ะ จะว่ามันออกตัวใดเอา
จักแล้วผมบ่รู้จักปู่
โอ้ย ออกอัน
39 บ่
359 93 ล่าง
โอ้ โอ้
ยายอันนั้น อันซุมไปนำกันตลาดนั้นถืกเบิด
โอ้
เราเห็นว่ากูบ่เชื่อไผ กูเชื่อแต่ปู่เม็ดเดียวก็พ่อไสว
โอ้ พี่น้องเอ้ย
โอ้
สี่ตัวเลยต้นน่ะ
เอาเลขอันนั้นตัว เลขความฝันปู่นี่
ที่ปู่
อันนี้คุณนั่น ไอ้พุงยังบ่ได้มาเนาะ ยังบ่รู้จักเนาะ
ครับผม เอาฝึกมา ฝึกมาครับผม
ครับ
บ่
มาตามแนวทางปู่เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ เอาโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับผม
เอามา
ฟันธงแล้วปู่มื้อนี้
โค้งสุดท้ายอัน
ครับ
ย้อนอันเก่ากันเนาะ
ครับผม ครับ
ที่ไปที่มาปู่ผมบ่ทันได้รู้
เออ เพราะว่าคุณอันไอ้พุงยังบ่มา
ครับ
ย้อนมื้อนี้ลงเม็ดเดียวอีหลีนะ ห้ามไปลงตัวอื่น
ครับผม
เม็ดเดียว
เพราะว่าสัญลักษณ์อันเดี๋ยวนี้อันปู่อัน เขาเจ้าติดปากเลยนะ
ครับผม
ไอ้
เม็ดเดียว
ปู่ฝันว่าคนจังหวัดหนองคายนี่ล่ะ มาถวายอันต้นเงินผ้าป่าเป็นต้นเงินนี่ล่ะ
ครับ
เป็นเงินทั้งหมด 9,538 บาท
โอ้
ไอ้เพิ่นถวายนะ
ครับ
อันนี้คือคลิปแรก
ครับ
บาดนี้คุณพ่อไสวรถอันเล่าหลบไอ้เว้าอยู่ในออกคลิปมันละ
เออ
แล้วเราว่าเลขปู่มันอยู่ในนี่ละ
เออ
9538 ว่าซั่นแล้วก็เลยเขียนไว้
ครับ
95 3กับอัน938แม่นบ่
ครับผม
เออ บาดนี้
38
บาดนี้อันปู่ก็เลยว่ามักอันตัวทั้งหน้าว่าซั่น
ครับ
บาดนี้ยายสองยายเพิ่นไปตลาดนัดตัว
เออ
ให้ว่ามื้อนั้นเทิงฝนตกเทิงลม เล่าอันมารถนั่นนะ
ครับ
อันเลขบ่ได้ออกนี่ เรามาก่อน
แข่งฝนแข่งฟ้ามา
เออ เรากลับบ้านพอดีดอก เพิ่นก็สิมาฟังข่าวตอนละบัด
ครับผม
มันออกเวลาใด อันเลขอันนี้นะ ปู่ก็บ่รู้จัก
จักแล้วล่ะปู่ ผมก็บ่รู้จักกัน
ปู่บ่รู้จักดอก
ครับ
บัดนี้ตื่นมาเช้ามานั่น ลูกสาวเพิ่นเลยว่า อีแม่ ว่าซั่น
เออ
เลขมันออกปู่เม็ดเดียวเบิดทั้งบนทั้งล่าง เจ้าถืกบ่ มันออกตัวไหนล่ะ ว่าซั่น มันออกอัน 359 กับ 93 ล่าง ว่าซั่น
โอ้
โอ้ย ยายสองยายเนี่ย ขนาดฝนตกยังก็ไปหากันนะ คือฮอดกันเลย
แล่นหากันเลย
เออ
เออ ก็ดีจังซั่น
เออ ได้คักได้เนี่ย
ได้คักอัน ไอ้เลขธูปอันมื้อวันจันทร์บ่เข้ามาล่ะวันอังคารเพิ่นเราตามเลขปู่
ครับ โอ้
ยายนั่นละว่าซั่นน่ะ นั่นน่ะเลขปู่เยี่ยมน่ะ
เออ
ไอ้เม็ดเดียวน่ะ
ครับ
ครับ
ฟังดีๆ ฟังแล้วมันจะได้เงิน
เออ
มึงเชื่อกูบ่บาดนี่ ว่าซั่น
เออ
กูพลาดเทื่อนึงแล้วกูลาปันอันนั้น ว่าซั่น
โอ้
บัดนี้ฟังกูบ่พลาดเด้ กูได้อัน 6,000 อยู่ดิ
เออ
มึงก็ได้ 6,000 คือกูตัวบัดนี้ มึงได้หลายปานใดก็ได้เท่ากันน่ะตัวอัน
เออ
ไอ้ 20 คูณ 20 อันเพิ่นออกนำกันนะ
ครับผม
40 บาท
โอ้
ห้องทองแล้ว
ได้ห้องทองแล้ว ไป 93 อีกเด้
ครับผม
ผู้ละโต
โอ้
เนี่ย เลขอันไอ้วันที่ 1 กันยายนบ่ได้ออก
ครับ
เอาบัดนี้ปู่สรุปให้เด้อ
ครับผม
9538 นะ ไอ้ภายในสี่ตัวนะ ปู่มักเลข 5 ตัวเดียว ตอนนี้
ตัวเดียว
จบ นี่คือสรุป
เอา
มัก 5 ตัวเดียว
มัก 5 ตัวเดียวกัน อันกะผู้ใดมักกะสลับใส่ใช่ไหม มันเหลือสามตัวอยู่
ครับผม
มันเหลือตัวใดแน่ มันเลขสี่ตัวเนี่ย
โอ้ สลับใส่เอา
เออ เงินกฐินเนี่ยนะ 9538 บัดนี้ภายในสี่ตัวน่ะ อันสรุปอันในความฝัน อันนี้สรุปมื้อนี้
ครับผม
ปู่อันนั้น ไอ้ยิ่งไปที่ 5 เม็ดเดียว ที่มักสี่ตัวอยู่น่ะ บ่ได้บอกว่ามักเลข 9 เลข 3 เลข 8 แต่ว่าปู่มัก 5 ตัวเดียว
จับใส่อยู่หั่นล่ะบัดนี้ปู่
ก็
แล้วแต่บอก
บ่ได้ออกความคิดดอก ให้ยายสองยายกับอันลูกสาวเพิ่นออกความคิดเอาเพิ่นก็ถืกอยู่เด้อล่ะ
ครับ เออ
คือติด 5 บ่ปู่
บ่ว่าติดตัวใด แต่ว่ามักที่เลข 5 ชอบ
อ๋อ
ไอ้ 1 กันยายนน่ะ
ครับผม
เออ ปู่ชอบที่เลข 5 ตัวนี้ล่ะ
5 เม็ดเดียว
เออ 5 เม็ดเดียว
เจ้าเสียวใส่ใส่กะซ่างเจ้า
แต่ว่า 5 อีหยังมันเป็น 9538 นี่
ครับผม
จะไปไว้ทั้งหน้าทั้งหลังหรือทั้งกะยา
โอ้ ครับผม
ก็เรื่องของพวกไอ้คุณสิ
เออ
ไอ้ตัดสินใจเอง
ห้าเม็ดเดียวครับพี่ครับ โอ้ย เม็ดเดียวอีหลีน่ะปู่
เอา ปู่ก็เม็ดเดียวแต่ใด
เออ บ่
บ่เคยว่าหลายเม็ด
งวดนี้มันเม็ดเดียว มันตัวเดียวนะ เม็ดเดียว
มันบ่มีตัวอื่นมาแทรกกันนะ
เออ
เพราะว่าอันเลขความฝันนั่น
ครับ
เที่ยวนี้นั่น มันเป็นตัวเลขออกมาล้วนเนาะ
ครับผม
เงินยอดผ้าป่า
โอ้
ไอ้ 9,538
เจ้าประกาศมา
เขาเจ้าประกาศ ไอ้ เพิ่นประกาศแล้วเพิ่นก็มาถวายปู่
ครับ
อ้อนเพิ่นถวายปู่แล้วเพิ่นก็ไปนับแล้วเพิ่นประกาศ เพิ่นก็มาถวายปู่ เพิ่นก็นับได้ 9,538 บาท อันนี้เลขความฝันที่นี่
ครับผม
เออ เพราะว่างวดนี้ปู่ก็ฝันครั้งเดียว
ครับ
ปู่ก็ฝันครั้งเดียวตัวเทื่อนี่แหละ
ครับผม
แต่ว่าลางวดก็ฝันสองครั้งอยู่ก็ แต่ว่าก็คืนเดียวกันอยู่ มันฝันสองตอน
ครับผม
อันนี้ปู่ก็ฝันตอนเดียว ก็มีแค่นี้ล่ะ ก็พ่อไสวสิ
ไปแปลงได้ก็สร้างเนาะพ่อปู่เนาะ
พ่อไสวออกความคิดเห็นจังใดล่ะบัดนี้
ครับ
เม็ดเดียว
คันหาเม็ดเดียวนี่ก็มี
เอา พ่อไสวก็เขียนอันนั้นนี่แม่นล่ะ เขียนใบไม้นี่นะว่านั่น เขียนอันวันที่อันนั้น อันที่มาสัมภาษณ์อันโค้งสุดท้ายว่าจังซี่นะ ลงไปเขียนตายแต้นเก่า
มันเบิดกระดาษพอดีปู่
เออ
ก็สิบ่ได้เขียน
เออ เอากะยาเถอะ
ครับ
มันเป็นนำกรรมเถอะ
เออ
เราบ่กรรมนี่
เออ
ปู่เราไปเบิ่งอัน
เออ
อยู่อันนั้นน่ะ
ครับ
ทะลุ 40,000 กว่าพอดีคลิปแรกคลิปที่สองอัน
โอ้
ไอ้
โอ้
20,000 กว่า
โอ้
พุ้นน่ะ พ่อไสวนี่ดังขนาด
ดังเลยเว้ย
สงสัยดังอยู่อันจังหวัดหนองคายน่ะ
โอ้ ครับผม
อ้าว พี่น้อง
เพราะว่าเพิ่นออกปากเองเด้ เพิ่นว่าอัน มึงบ่ได้ยินพ่อไสวเว้าบ่ เรายังว่านั่น 93 อัน โอ้ย 9538 อยู่อันนี้ บัดนี้ปู่ก็ว่าน่ะ มักตัวทั้งหน้า เฮาก็ซื้อ 953 ตัว
เออ
มึงสิปึกแท้ ว่าซั่น เพิ่นก็ไปซื้อ 953 บัดนี้เพิ่นก็ซื้ออัน ไอ้ 95 93 98 สามตัว เพิ่นก็อย่างละตัวเพิ่นก็ไปถืก
ครับ
มันได้เท่าไหร่ล่ะ พ่อไสวอัน 20 คูณ 20
จักแล้ว ปู่ผมก็บ่ฮู้จัก
บ่ มันคือจังอัน ว่าบ่ดอก มันดูบ่ดี
ครับผม ผมบ่ฮู้แล้ว
บ่
เออ
เอาโค้งสุดท้าย
บ่ เพิ่นจ่ายคือกันบ่ซั่นเนาะ
เม็ดเดียวคือห้า
มันบ่ฮู้จักปู่
บ่ เออ
ครับ
เพราะว่านั่นเลขอันลาวก็บ่รู้จัก
ครับ
บัดนี้อันไอ้มีอันไอ้ครอบครัวนั่นล่ะ สองครอบครัวเราฮักกันทันทีโลดนะ
โอ้
ฮักกันย้อนปู่เด้อ
เออ
โอ้
เพิ่นระวังสิล่ะ ไอ้ยายนั่นน่ะ อันอีมีว่าซั่น แล้วเพิ่นก็เอิ้นจังซั่นบ้านนอกเนาะ
ครับผม
มึงว่าเลขอัน 508มันจะออกอีกบ่ <laughs> เอ้าเขาก็ต้องตามเลขห้าน้อยก็ได้ตัวว่าซั่น
โอ้ครับผมอืม
นี่ล่ะเลขผู้มันบ่ได้ว่าโตนั่นอัน
ครับ
โตนั่นมาลักนั่นลักนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซื้อกลับซื้อลงกับปู่ก็
อืม
มันมาสีตรงที่แล้วแต่ผู้โชคดีสิอันซื้อหรือไปเสี่ยงโชคบ่ซื้อบ่เป็นหยังนี่หรอ
ครับ อืมเนาะครับผม
อัน
อืม
เพิ่นย้ายสองย้ายกับครอบครัวเพิ่นก็ว่าพลคนกันไอ้เว้าให้เราอยู่ดีล่ะเว้าให้ปู่อยู่ดีล่ะว่าซั่น
เออ
ครับผม
ได้แต่เพิ่นสิเว้า
เออ
ว่าแต่เฮาได้เงินบ่ซั่น
<laughs>
ปู่กับในความคิดปู่ก็บ่ได้อันคือปู่ไปอันเสี่ยงโชคก็ให้เพิ่นใช้สมองแหน่ปู่เป็นผู้ฝันซื่อๆ
ครับ ครับผม
มันฝันออกมาในแนวนี้
อืม
อืม
ก็บ่ได้ปู่ก็บ่ได้ว่าดอกเอาหนักๆเด้ออัน9538ปู่ก็บ่ได้ว่าดอก
อืม
แต่ว่า4ตัวนั้นปู่มักหา เม็ดเดียว